พี่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ เสริมประสบการณ์ให้น้องๆที่จะไปสอบมหิดลเดือนหน้านะคะ ก็เดี๋ยวจะมีการปล่อยออกมาเรื่อยๆในหัวข้อต่างๆ แล้วก็แต่ละคลิปก็จะ เป็นแนวโจทย์อาจจะมีสัก1 ถึง 2รูปแบบอะไรอย่างนี้มันจะได้ให้แต่ละคลิปไม่ยาวเกินไป น้องสามารถดาวน์โหลดเอกสารอยู่ในช่อง description นะคะดาวน์โหลดไปแล้วก็เปิดทำไปพร้อมกันก็ได้นะคะ สไลด์นี้พี่ก็ทำสรุปเนื้อหาไว้ให้ โจทย์ทบทวนก่อน เลขยกกำลังตัวนี้ ที่เขาถามตัวนี้มัน มีเลขชี้กำลังเป็นศูนย์นะคะ สิ่งที่เราจะต้องระวังก็คือ a ยกกำลังศูนย์จะเป็น1มันมีข้อกำหนดอยู่ว่า a ต้องไม่ใช่ศูนย์ต้องเช็คฐานนะคะว่าเป็นศูนย์ไหม พอจะเช็คฐานปุ๊บจะมีพจน์ที่ ดูยุ่งยากมีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นเศษส่วนนะ เฉพาะตัวเศษเนี่ยพี่มองว่าเป็นผลต่างกำลังสองนะพี่มองเป็น a กับ a กำลังสองลบ b กำลังสองนะคะ นี่ก็ a กำลังสองลบ b กำลังสองก็จะสามารถแยกตัวประกอบออกมาเป็น a ลบ b คูณ a บวก b ได้นะ โดยที่ a เป็น4กำลัง20บวก4กำลังลบ20ส่วน b ก็เป็น4กำลัง20ลบ4กำลังลบ20นะ พี่เอา a กับ b บวกกัน4กำลังลบ20จะหักล้างกันจะเหลือ2คูณ4กำลัง20นะ ก็เป็น a ลบ b 4กำลัง20ก็จะหักล้างกัน และตัว4กำลังลบ20จะเหลือ2ตัวนะคะก็จะเป็น4กำลังลบ20ลบกับลบ4กำลังลบ20จะเป็น2คูณ4ยกกำลังลบ20พี่เอา a บวก b มา a ลบ b มาคูณกัน ถ้าเอา2ตัวนี้มาคูณ2บรรทัดบนนั้นมาคูณกันนะ4กำลัง20กับ4กำลังลบ20ก็จะตัดกันเป็น1ใช่ไหมคะแล้วก็จะเหลือ2คูณ2เป็น4นะ ก็แทนกลับเข้าไปในตัวเลขยกกำลังนะที่เป็นตัวเศษเนาะ จะได้เป็น2ลบกับ4ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง0ซึ่งมันจะได้0ส่วน0ใช่ไหม ฐานเป็น0ไม่ได้นะ ฐานเป็น0จะทำให้ค่าตรงนี้ไม่ใช่1นะคะแต่จะเป็นค่าที่เขาเรียกว่าเป็น not a number นะคะนี่ถ้าเป็นภาษาในเครื่องคิดเลขนะ หรือ ภาษาตามแมทเลยก็คือ undefined หรือหาค่าไม่ได้ อีก3ตัวอย่างนะคะอันนี้พี่ทำเอาไว้เพื่อที่จะย้ำเตือนอะไรบางอย่างกับน้องๆเนาะ อันนี้เป็นเลขยกกำลังที่เลขชี้กำลังเป็นเลขยกกำลังอีกทีหนึ่ง Square root ของ2ยกกำลัง2ยกกำลัง10 2ยกกำลัง2ยกกำลัง10ก็จะเป็น2ยกกำลัง2ยกกำลัง10ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน2ก็เอา1ส่วน2เนี่ย ขยับเข้าไปคูณกับเลขชี้กำลังข้างใน ก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง2ยกกำลัง10คูณ1ส่วน2อันนี้ก็จะได้ออกมาเป็น2ยกกำลัง2ยกกำลัง9นี่คือพี่ย้ำเตือนว่าอันนี้จะไม่เท่ากับ น้องเอา1ส่วน2ไปคูณที่10นะ เลขชี้กำลังซ้อนกันเราจะเอาไปคูณต้องคูณด้วยเลขชี้กำลังของตัวฐานจริงๆนะคะ ไม่ใช่เลขชี้กำลังของตัวเลขชี้กำลังอีกทีหนึ่ง ตัวอย่างหนึ่งก็เหมือนกัน2ยกกำลัง2ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง2เพราะว่า2ยกกำลัง2ยกกำลัง3ก็คือ2ยกกำลัง2ยกกำลัง3คูณกับ2ยกกำลัง2ยกกำลัง3เพราะฉะนั้นเวลาเอา หาผลรวมของไอตัวเลขชี้กำลังเนี่ยก็จะเป็น2ยกกำลัง2ยกกำลัง3คูณ2ก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง2ยกกำลัง4อีกตัวหนึ่ง นี้ก็2ยกกำลัง2ยกกำลัง3ลบ1กับ2ยกกำลัง2ยกกำลัง3บวก1อันนี้ก็จะเป็นผลต่างกำลัง2นะ ก็จะได้ว่า เป็น2ยกกำลัง2ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ1นะซึ่ง2ยกกำลัง2ยกกำลัง3ทั้งหมดยกกำลัง2ก็ทำมาเมื่อกี้ก็เป็น2ยกกำลัง2ยกกำลัง4ลบ1นี่น้องก็ลองพอสวิดีโอแล้วลองคิดดูนะคะ สำหรับคนที่คิดเสร็จแล้วนะมาดูว่าเราได้ตรงกันไหม1กำลัง0ก็เป็น1 2กำลัง0ก็1 n กำลัง0ก็1ก็จะกลายเป็นจะเป็น1บวกกัน n ตัวก็เป็น n นะคะตัวฐานจะกลายเป็น1ลบ n ส่วน n ก็คือเป็น0ฐานเป็น0เหมือนกันเพราะนี้ข้อนี้ ก็ต้องตอบไปว่า undefined นะคะหรือหาค่าไม่ได้เนาะ อีกพจน์หนึ่งอันนี้พี่ก็จะ ทำเป็นทริคให้ดูเนาะ เผื่อว่าถ้าเขาสมมติถามเราไม่ได้ถามแค่สองไม่ได้ถามแค่สองสามมันสองสามวงเล็บ แต่เขาถามสัก10วงเล็บอะไรน้องจะได้ ทำได้อย่างง่ายดายนะคะ พี่ก็จะบอกว่า พี่เห็นอันนี้มันมีแต่บวกเนาะพี่ก็ อยากจะทำให้มันกำลังผลต่างกำลังสองเพราะฉะนั้นพี่ก็จะบอกว่า ถ้าพี่มีโพส2ยกกำลัง2ยกกำลัง0ลบ1พี่ก็จะได้เป็น2กำลัง1ลบ1ก็คือ1นะซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์การคูณ เพราะฉะนั้นพี่จะเอาไอ้พจน์เนี่ยไปคูณเข้ากับสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนค่า มันจะไม่เปลี่ยนค่าของโจทย์เอาไปคูณแล้วมันได้อะไร มันจะทำให้ ไอ้3วงเล็บที่คูณกันเนี่ยสามารถเกิดการ ยุบค่า ยุบพจน์ให้มันน้อยลงได้นะคะ ด้วยการใช้ผลต่างกำลังสอง เราก็จะเห็นว่าพอไปคูณเอา2ยกกำลัง2ยกกำลัง0ลบ1ไปคูณปุ๊บเนี่ย ไอ้วงเล็บแรกพอไปเจอกับวงเล็บแรกอ่ะมันจะกลายเป็นกำลังสองผลต่างกำลังสอง ก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง2ยกกำลัง0ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ1 2ยกกำลัง2ยกกำลัง0ทั้งหมดยกกำลัง2จะกลายเป็น2ยกกำลัง2ยกกำลัง1ลบ1กำลัง2ก็ลบ1เดิม ไปเจอกับวงเล็บที่ อีกวงเล็บหนึ่งก็จะกลายเป็นผลต่างกำลังสองอยู่ดีถูกไหม ก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง2ยกกำลัง1แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ1ซึ่งถ้าเอาเลขชี้กำลังจับเข้าไปคูณกันไอ้2ยกกำลัง2ยกกำลัง1ก็จะกลายทั้งหมดยกกำลัง2ก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง2ยกกำลัง2ก็จะทำให้ก็เกิด ผลต่างกำลังสองอีกครั้งหนึ่ง ก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง2 2ยกกำลัง2ยกกำลัง2แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง2ก็จะกลายเป็น2ยกกำลัง2ยกกำลัง3ลบ1ซึ่งอันนี้เป็นติดรากที่3ก็คือพูดง่ายๆก็เอาข้างในรูทมายกกำลังเศษ1ส่วน3ก็คือ3ยกกำลัง3ยกกำลัง9ย้ำอีกทีนะไม่ใช่เอา1ส่วน3ไปคูณ9แบบนี้นะคะต้องเอาเศษ1ส่วน3เวลา ทำเลขชี้กำลังคูณกันต้อง คูณไอ้เลขชี้กำลังตัวใหญ่นะต้องเป็น3กำลัง9คูณ1ส่วน3ก็คือเลขชี้กำลังจะกลายเป็น3กำลัง8เลขยกกำลังก็จะกลายเป็น3ยกกำลัง3กำลัง8โจทย์นี้ไปโจทย์แนวมีแนวที่ต้องใช้เขาเรียกว่าอะไร ที่ก็ วงเล็บซ้ายมือนะคะที่มันยกกำลังสองอยู่พี่ ตั้งชื่อว่ามันเป็นว่า A เนี่ยเก็บเฉพาะที่2ยกกำลังที่เป็นเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่ ส่วน B ก็ เก็บค่าของ2ยกกำลังที่เลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ในวงเล็บนะ ส่วน C กับ D ก็จะเหมือนกันก็ แต่จะไปยุ่งกับวงเล็บที่ยกกำลัง3อยู่ด้านขวามือนะคะ C ก็จะเป็น3ยกกำลังตัวเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่ D ก็คือ3ยกกำลังตัวเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ ถ้าพี่เอา2ไปคูณ b 2คูณ2กำลังลบ2จะกลายเป็น2กำลังลบ1 2คูณ2กำลังลบ4จะกลายเป็น2กำลังลบ3 2คูณ2กำลังลบ6กลายเป็น2กำลังลบ5 2ยกกำลังลบ200คูณ2กลายเป็น2ลบ2ยกกำลังลบ1 99ซึ่งมันคือ a ถูกไหม เราจะได้ว่า a กับ b ก็สัมพันธ์กันยังไง a ก็คือ 2b ในทำนองเดียวกัน ถ้าเอา3ไปคูณ d เราก็จะได้ค่า c นั่นแหละ a ก็ c ก็คือ 3d แล้วเราก็จะสังเกตได้ว่าไอ้วงเล็บซ้ายมือเนี่ยตัวเศษอ่ะมันจะเป็น a บวก b ถูกไหม ส่วนตัวส่วนอาจจะเป็น a ลบ b วงเล็บขวามือก็จะเป็นตัวเศษจะเป็น c บวก d ส่วนตัวส่วนจะเป็น c ลบ d นะฮะ น้องก็แทน a เป็น 2b แทน c ด้วย 3d ทำให้เป็นรูปอย่างง่ายได้ฝั่งซ้ายมือ 2b บวก b เป็น 3b 3b ส่วน b ก็เป็น 3 3กำลัง2วงเล็บขวามือ 3d บวก d เป็น 4d 4d ส่วน 2d ก็เป็น2 2คูณ2กำลัง3 3กำลัง2คูณ2กำลัง3ก็เป็น72อันนี้น้องก็ ลองพอวิดีโอแล้วลองทำดูนะคะ สำหรับคนที่ทำแล้วนะเราดูกัน ว่าได้เท่ากันไหม พี่ก็เขียนรูป A นะพี่เขียนให้ A เนี่ยมันเป็นผลรวมของ แยกเป็น2พจน์ คือ1เศษส่วนที่ตัวส่วนเป็นเลขคี่กับเลขคู่นะ แล้วเราก็จะสังเกตได้ว่าไอ้ตัวส่วนที่ตัวส่วนที่เป็นเลขคี่อ่ะมันคือ b ถูกไหม ส่วนตัวส่วนที่เป็นเลขคู่อ่ะมันจะดึง1ส่วน2ยกกำลัง2ออกมาได้ถ้าดึง1ส่วน2ยกกำลัง2ของตัววงเล็บขวามือ ตัวในวงเล็บจะเหลือ1ส่วน1กำลัง2บวก1ส่วน2กำลัง2บวก1ส่วน3กำลัง2 a จะเท่ากับ ไอ้วงเล็บ ฝั่งวงเล็บแรกจะกลายเป็น b บวกกับ1ส่วน4นะ1ส่วน4คูณไอ้วงเล็บที่เป็น1ส่วน1กำลัง2บวก1ส่วน2กำลัง2บวก1ส่วน3กำลัง2มันก็คือ a นั่นเอง ก็จะได้ a เท่ากับ b บวก1ส่วน 4a นะย้าย a ไปฝั่งเดียวกันจะเป็น3ส่วน 4a เท่ากับ b หรือ a ส่วน b ก็คือ4ส่วน3